ก่อน สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.1 ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนในรายวิชาสังคมนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อหา พระพุทธศาสนา ซึ่งเราก็เดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 แล้ว ก็คือการบริหารจิตและการเจริญปัญญา ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่องของการบริหารจิตนั่นเอง ทีนี้ ในห้องตอนนี้ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่ได้ยินกากบาทนะ ส่งสัญญาณมือก็ได้ ส่งสัญญาณมือก็ได้ หรือถ้าไม่ชัดเจน เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนดูหนังสือหน้า 124 นะครับ ถึง 126 ถ้าไม่ได้ยินจริงๆ เห็นสไลด์ไหมเอ่ย ถ้าเกิดเห็นสไลด์กด ยกนิ้วโป้งให้ดูหน่อย เห็นสไลด์ไหมครับ ถ้าเห็นสไลด์ยกนิ้วโป้งนะ ในห้องเห็นสไลด์ยกนิ้วโป้งนะครับ มาเริ่มกัน วันนี้หนังสือของเราเราจะเรียนในหน้าที่ 124 นะครับ เนื้อหาไม่มีอะไรมาก เพราะว่า มันก็เหมาะเจาะกับพอดีกับในห้องเราตอนนี้ก็ ยังติดขัดบางอย่างอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกัน เนื้อหาเราไม่เยอะนะ จะไม่ค่อยมีงานด้วยคาบนี้ ก็คือเรื่องของการบริหารจิต มาดูอันแรกกันก่อน วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน ก็คือความหมายของสมาธิ ประโยชน์ของสมาธิ แล้วก็การเตรียมการปฏิบัติ การเตรียมการปฏิบัตินะครับ มาดูเรื่องอันแรกกันก่อน มาสเตอร์ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะ ในห้อง เปิดหนังสือตามนะครับ ในห้องตอนนี้อยู่ที่หน้า 124 เดี๋ยวมาสเตอร์จะพยายามเขียนให้นะครับ เผื่อเรามองไม่เห็น 124 บรรทัดบนสุดนะครับ หน้า 124 บรรทัดบนสุด การบริหารจิต เรามาดูเรื่องของการบริหารจิตกันก่อน การบริหารจิตถ้าพูดง่ายๆก็คือการฝึกสมาธินั่นเอง การฝึกสมาธิ พูดง่ายๆก็คือการฝึกสมาธิ หรือการฝึกสมถกรรมฐาน การฝึกสมถกรรมฐาน ก็คือการฝึกเพื่อให้จิตใจเราเนี่ยมีสมาธิระงับจากกิเลสต่างๆ จากความรู้สึกเศร้าหมองหรือว่าฟุ้งซ่าน เพื่อให้จิตเราเนี่ยสงบขึ้นแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น ถ้าพูดง่ายๆก็คือการบริหารจิตเนี่ยคือการฝึกจิตให้เป็นสมาธิ ให้หยุดการฟุ้งซ่าน หยุดการเศร้าหมอง หยุดจากกิเลส ประมาณนี้นะครับ ระงับนะ ระงับกิเลส เป็นการฝึกสมาธิระงับกิเลส ใกล้ๆกล้องเมื่อกี้ เห็นมีสไลด์ขึ้นไหมเอ่ย ให้มาสเตอร์ไปต่อไหม โอเคนะครับ โอเคนะ การบริหารจิตพูดง่ายๆก็คือการฝึกสมาธินะครับ ก็ฝึกสมาธิให้ หมดจากการรู้สึกเศร้าหมองระงับกิเลส ให้จิตเราเนี่ยสงบแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น ซึ่งการบริหารจิตเนี่ยถ้าพูดง่ายๆของเราเลยก็คือเป็นการ สมาธินั่นเอง เป็นการสมาธินั่นเอง ทุกคนรู้จักการนั่งสมาธิใช่ไหม ทุกคนรู้จักการนั่งสมาธิใช่ไหม การนั่งสมาธิก็คือการฝึกจิตชนิดหนึ่งเป็นการบริหารจิตชนิดหนึ่งก็คือ การตั้งมั่นแห่งจิตนั่นเอง เพื่อให้เราเนี่ยเพื่อให้จิตของเราเนี่ยหรือตัวเราเองเนี่ยมีภาวะ คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งในตัวเรา คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งในตัวเรา คิดเรื่องเดียวนะแล้วก็ มีจิตแนบแน่นอยู่กับสิ่งนั้น เป็นการสมาธิในตัวเราให้เราคิดกับตัวเองแล้วก็มีจิตแนบแน่นในสิ่งนั้นๆสมาธินะคือสิ่งที่เราโฟกัสอยู่อย่างหนึ่ง แนบแน่นอยู่กับนั้น โอเคในห้องขีดตามได้เลยเลคเชอร์ตามได้เลย สมาธินะครับเป็นการคิดในตัวเราเนี่ยคิดเรื่องเป็นหนึ่งแล้วก็จิตของเราเนี่ยจะแนบแน่นอยู่กับสิ่งนั้นนานๆ ทีนี้ การที่เราคิดในช่วงสมาธิเนี่ยการที่คิดในช่วงสมาธิเนี่ย มันจะเป็นการ เป็นภาวะกลางๆ เป็นภาวะกลางๆนะสมาธิเนี่ยเป็น ภาวะ กลางๆจะดีไม่ดีจะชั่วไม่ชั่วขึ้นอยู่กับ ดีไม่ดี ขึ้นอยู่กับจิตที่เราคิดอยู่ตอนนั้น ขึ้นอยู่กับเราพูดง่ายๆ สมาธินะ สมาธิคือการแนบนิ่งคิดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมครับนานๆ ทีนี้ ไอตัวสมาธิเนี่ยเป็นภาวะที่อยู่ระหว่างกลางๆนะเป็นภาวะที่อยู่ระหว่างกลางๆจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีจะขึ้นอยู่กับเราจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับเราในช่วงนั้นๆ จะดีหรือไม่ดีขึ้นกับเราในช่วงนั้นๆ ซึ่งถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ดีเขาจะเรียกว่าสัมมาสมาธิ ถ้าเป็นสิ่งที่ดีจะเรียกว่าสัมมาสมาธิก็คือการเป็นสมาธิถูก เป็นความคิดที่เราคิดในเรื่องของการสร้างคุณงามความดีหรือว่าประโยชน์กับผู้อื่น คุณงามความดีแล้วเป็นประโยชน์กับผู้อื่น เป็นสัมมาสมาธิ ส่วนมิจฉาสมาธิเห็นไหมคำว่ามิจฉาคล้ายๆคำว่ามิจฉาชีพไหมให้จำง่ายๆเลยมิจฉาชีพ มิจฉาสมาธิ ให้จำอันนี้มาสเตอร์ให้จำเป็นจำง่ายๆมิจฉาชีพเนี่ยเป็นคนไม่ดีใช่ไหมให้เราจำง่ายๆเลยว่ามิจฉาสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสมาธิที่ผิด เป็นสิ่งที่เราเนี่ยตั้งมั่นว่าเราเนี่ยจะเบียดเบียนจะทำร้ายคนอื่น โอเคเดี๋ยวเรามาทวนกัน เข้าโอ๊ตเข้าโอ๊ต
ครับ
สมาธิดีเนี่ยสมาธิที่เราคิดแต่ความดีคิดแต่ประโยชน์ของตนเองแล้วผู้อื่นเนี่ยเขาเรียกว่าสมาธิแบบไหน
สัมมาสมาธิครับ
โอเคครับถูกต้องนะครับถูกต้องสัมมาสมาธิ ส่วนสมาธิที่เป็นความคิดผิดๆเอาไว้เบียดเบียนหรือทำร้ายผู้อื่นล่ะเขาเรียกว่า สมาธิแบบไหนครับอันดา
มิจฉา
<laughs> โอเคอันดา
มิจฉาสมาธิ
โอเคครับถูกต้องมิจฉาสมาธิทั้งเข้ากล้องแล้วก็อันดาเก่งมากนะครับก็คือมิจฉาสมาธิให้จำว่ามิจฉาชีพเวลาเราเจอข้อสอบสมาธิชนิดไหนเป็นสมาธิที่ มีคนงามความดีเป็นการคิดในสิ่งที่ดีก็คือสัมมา ส่วนสิ่งไม่ดีก็คือมิจฉา มิจฉาหรือว่ามิจฉาสมาธิให้จำง่ายๆเป็นมิจฉาชีพเป็น keyword ของเรา สมาธิของเราเป็นภาวะกลางๆนะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับความคิดของเราก็ประกอบไปด้วยสัมมาสมาธิก็คือความคิดดี มิจฉาสมาธิก็คือ สิ่งที่คิดไม่ดีคิดจะเบียดเบียนคนอื่นเป็นต้น ชิวอีกได้ยินมาสเตอร์ไหมเอ่ยถ้าได้ยินกดไลค์นะ ถ้าได้ยินชูนิ้วโป้งให้มาสเตอร์หน่อย ชิวอีกชูนิ้วโป้งให้มาสเตอร์หน่อยถ้าได้ยิน ไม่ได้ยินใช่ไหม เดี๋ยวมาสเตอร์จะทวนให้คาบหน้านะครับถ้าคาบนี้มีปัญหา เดี๋ยวมาสเตอร์จะคอยทวนให้คาบหน้าเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงเดี๋ยวมาสเตอร์จะทวนให้ใหม่ โอเคนะครับ ทีนี้ประโยชน์ของสมาธินะอันนี้คือเรื่องของประโยชน์ของสมาธิ ประโยชน์ของสมาธิอันแรกก็คือการทำให้จิตใจเราเนี่ยผ่อนคลายหายเครียด ก็คือเมื่อเราคิดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เราผ่อนคลายเพราะว่าเราเลิกคิดเรื่องที่แบบทุกข์ใจเราเริ่มมานั่งคิดกับตัวเองในสิ่งที่ เป็นสมาธิอันนั้น ทำให้จิตใจผ่อนคลายคลายความวิตกกังวล ควบคุมตนเองได้เมื่ออยู่กับตนเองก็สามารถควบคุมตนเองได้ ตัดสินใจได้รวดเร็วมีสติ ก็คือเมื่อเราคิดในสิ่งไตร่ตรองในสิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันอาจจะช่วยให้เราได้ตัดสินใจในสิ่งนั้นๆได้ ประสบความสำเร็จในการกระทำสิ่งต่างๆเมื่อเราทวนกับตัวเองมีความคิดที่เป็นระบบแล้วเมื่อเราฟื้นจากสมาธิเนี่ยเราก็สามารถนำไปตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่เราวางแผนกันไว้ได้ มีสติสัมมาปัญญะรู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆมีประสิทธิภาพในการศึกษาก็คืออย่างเช่นเรามีการสมาธิเริ่มการเรียนใช่ไหมเป็นการเริ่มคิดกับตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่กันเงียบๆอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้เมื่อเราคลายสมาธิแล้วเนี่ยเราจะมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นแล้วก็การทำงานต่างๆมีความจำที่ดี มีสุขภาพที่ดี ก็คือคนเราถ้าพูดง่ายๆคนเราเนี่ยพอจิตใจผ่อนคลาย คลายเครียดไปเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพจิตเนี่ยดีสุขภาพกายก็ดีไปด้วย เรื่องของโรคภัยอย่างเช่นโรคท้องผูกใช่ไหมบางทีการที่เราท้องผูกเนี่ยอาจจะเกิดจากความเครียดเมื่อเราคลายสมาธิได้ทำสมาธิได้ จิตใจเราก็จะผ่อนคลายเรื่องของท้องผูกก็จะหายไป เรื่องโรคอื่นๆก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ อันนี้คือประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรา ต่อมาประโยชน์ต่อการ เดี๋ยวขอถามคนที่บ้านก่อนที่บ้าน เดี๋ยวยกตัวอย่างให้มาสเตอร์นะประโยชน์ในชีวิตประจำวันที่เราพูดเมื่อกี้มีอะไรบ้าง เอาเป็น เจเจครับเจเจ มีประโยชน์อะไรบ้างนะในชีวิตประจำวันที่มาสเตอร์พูดเมื่อกี้ เรื่องของสมาธิ
ครับ
ช่วยอะไรพูดมา เอาอะไรก็ได้ตัวอย่าง ความคิดของเราในประจำ
ทำให้จิตใจผ่อนคลาย หายจากความเครียด
ถูกต้องครับง่ายๆเลยก็คือทำให้จิตใจผ่อนคลายหายจากความเครียดถูกต้องครับผม ทีนี้เรามาดูอันที่สองกัน อันที่สองก็คือ ประโยชน์ของสมาธิ ต่อการพัฒนาบุคลิกภาพต่อบุคลิกภาพก็คือต่อ ภายนอกของเราเนี่ยมันพัฒนาเรื่องของบุคลิกของเรายังไง มันพัฒนาเรื่องของบุคลิกของเรายังไงมาดูอันแรกเลยก็คือทำให้บุคลิกเนี่ยเข้มแข็งแน่นมั่นคง เข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงมีความเยือกเย็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีสมาธิในตัวมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีสติแล้วก็มีความ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงทางกาย มันก็จะส่งผลให้ตัวของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งหนักแน่นเยือกเย็น สุภาพนุ่มนวลมีความเมตตากรุณาโดยเฉพาะเมื่อการที่เราคิดเรื่องของสมาธิที่เป็นสมาธิที่ดีใช่ไหมครับมันก็จะช่วยให้จิตของเราเนี่ยมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นมากขึ้น สดชื่นผ่องใสจิตใจยิ้มแย้มเบิกบานอันนี้ก็เป็น เรื่องของสมาธิ สง่าองอาจน่าเกรงขาม ก็เป็นผลดีหลังจากที่เราช่วยกันฝึกสมาธิใช่ไหมการนั่งหลังตรงการ มีเขาเรียกว่าอะไรนะการปรับบุคลิกภาพต่างๆเพื่อจะทำสมาธิเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่พ่วงมาก็คือทำให้เราเนี่ย ดูสง่าองอาจน่าเกรงขามเวลาเรานั่งเวลาเรายืนอะไรพวกนี้ว่าเราฝึกในสิ่งนั้นมา มีเสน่ห์ดึงดูดใจน่าคบหาอันนี้ก็เป็นผลพวงที่ตามมาหลังจากที่เรามี อารมณ์มั่นคงหนักแน่น มีความมั่นคงทางอารมณ์กระฉับกระเฉงพร้อมเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆก็คือ เมื่อเราคิดกับตัวเองใช่ไหมมีสมาธิในตัวเราเนี่ย เราก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อเผชิญกับปัญหานั้นๆได้ รับรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายเช่น เรื่องของการเรียนใช่ไหมครับเรื่องของการเรียน รู้จักตนเองรู้จักคนอื่นตามความเป็นจริงเมื่อเราได้ทบทวนกับตนเองแล้ว อันนี้คือเรื่องของบุคลิกภาพ มาสเตอร์จะถามใครดี ถามใครในนี้ดีเอ่ย บุคลิกภาพสมาธิช่วยในเรื่องของบุคลิกภาพยังไงครับอันดา อยู่ไหมอันดา
คะ
สมาธิช่วยเรื่องของบุคลิกภาพเรายังไง ยกตัวอย่างมาอย่างเดียวพอ
บุคลิกภาพ
ใช่เวลาเราฝึกสมาธิ
ทำให้ บุคลิกภาพเข้มแข็งหนักแน่นมั่นใจค่ะ
โอเคครับถูกต้องบุคลิกภาพเข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงมั่นใจก็เพราะว่าเราได้ฝึกจิตให้มีความมั่นคงได้คิดกับตัวเองประมาณนี้มันก็ทำให้ บุคลิกภาพเราก็ดีไปด้วย ต่อมาประโยชน์ของสมาธิที่เป็นจุดมุ่งหมายของศาสนา จุดมุ่งหมายของศาสนาเราก็คือ เรื่องของสมาธินะครับถ้าเกิดว่าเราได้ฝึกเนี่ยได้ฝึกไปจนถึงระดับอัปปนาสมาธิหรือว่าสมาธิระดับญาณเนี่ยจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบแล้วก็แน่วแน่เป็นอย่างมาก ซึ่งเราจะสามารถระงับนิวรณ์ได้ ระงับตัวที่เรียกว่านิวรณ์ได้ก็คือกิเลส ที่มันปิดกั้นให้จิตของเราเนี่ยไม่พัฒนา เรื่องราวจากภายโลกข้างนอกหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำให้เราทุกข์ใจ กิเลสพวกนี้จะสามารถคลายออกไปได้เมื่อเราสามารถฝึกสมาธิในถึงระดับอัปปนาสมาธิหรือว่าสมาธิระดับญาณนะครับระดับญาณ ซึ่งเมื่อได้ไปถึง เมื่อฝึกถึงเรื่องของอัปปนาสมาธิใช่ไหมระงับนิวรณ์ได้คนที่ระงับนิวรณ์ได้เนี่ยจะนำไปสู่ปัญญานะจะนำไปสู่ปัญญาจะเห็นแจ้งความเป็นจริงแล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา พูดง่ายๆในไลฟ์นะครับตั้งใจฟังตั้งใจฟังพูดง่ายๆมาสเตอร์ถามนะถ้าคนเราเนี่ย ฝึกสมาธิในระดับอัปปนาสมาธิใช่ไหม หรือว่าเรียกอีกแบบหนึ่งว่าการฝึกระดับญาณก็คือการฝึกแบบสูงสุดเลย จะทำให้สามารถขจัด หรือว่าระงับนิวรณ์ได้ นิวรณ์ก็คือกิเลส ซึ่งตรงนี้เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด ประมาณนี้นะครับ จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพุทธศาสนาของเราก็คือนิวรณ์นิวรณ์การระงับนิวรณ์หรือว่ากิเลส การระงับนิวรณ์หรือว่ากิเลส ซึ่งถ้าเกิดเราฝึกสมาธิในระดับอัปปนาสมาธิหรือว่าระดับฌานเนี่ยจะทำให้ เรา ระงับตัวนิวรณ์นี้ได้ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดทางพระพุทธศาสนา ทางพระพุทธศาสนา ประมาณนี้นะครับถามใครดีใครตอบได้ยกมือขึ้นเลย จุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือการระงับอะไรนะ คือการระงับอะไรนะ
นิวรณ์ครับ
นิวรณ์ถูกต้องครับเข้าโอ๊ตโดยการระงับนิวรณ์เนี่ยต้องใช้การฝึกสมาธิระดับไหนเอ่ยระดับไหน
ระดับฌานครับ
ระดับญาณหรือว่าอัปปนาสมาธินะครับเลคเชอร์ลงไปในหนังสือด้วยนะครับทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ โอเคครับอันนี้คือจุดมุ่งหมายของสมาธิ ในทางศาสนาก็คือการระงับนิวรณ์หรือว่ากิเลสนั่นเอง ทีนี้ การเตรียมสมาธิ เดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติสมาธิกัน คาบหน้าเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติสมาธิกันเป็นคะแนนเก็บของเรานะครับเราจะไม่มีกิจกรรมในคาบนี้แต่เราจะปฏิบัติโดยการนั่งสมาธิในคาบหน้าเราจะเริ่มทำการ ตั้งแต่ประมาณนี้เลยอันแรก เลือกสถานที่ การเตรียมปฏิบัติสมาธินะอันแรกคือเลือกสถานที่ที่ไม่อับลมหรือว่าไม่มีเสียงรบกวน อันที่สองเลยก็คือกำหนดเวลาแล้วก็เวลาที่เรากำหนดเนี่ยควรเป็นเวลาที่ร่างกายเราพร้อม ร่างกายเราต้องพร้อม ต่อมาอันที่สามสมาทานศีลเพื่อให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์อันเป็นพื้นฐานสำคัญ ของการทำสมาธิ อันที่สี่นมัสการพระรัตนตรัยก็คือ มีการสวดสวดรำลึก ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นมัสการพระรัตนตรัยบทสวดเราก็คืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควาอะไรประมาณนี้ ต่อมาเมื่อนมัสการพระรัตนตรัยเสร็จก็มีการแผ่เมตตา แผ่เมตตาก็คือสัพเพสัตตาใช่ไหมครับประมาณนี้เพื่อส่งความปรารถนาดีไปให้กับสรรพสัตว์ เมื่อทำดังต่อไปนี้นมัสการพระรัตนตรัยได้แล้วแผ่เมตตาได้แล้วอันสุดท้ายของเราเลยก็คือการตัดความกังวล ตัดความกังวลแล้วก็นั่งสมาธิ ให้ใจเราอยู่ในสมาธินั้นๆอันนี้คือ step ของเราอันแรกใช่ไหมหาสถานที่ หาสถานที่เงียบๆต่อมาก็คือ กำหนดเวลา กำหนดเวลาพร้อม แล้วก็มาเป็นสมาทานศีล แล้วก็สวดมนต์ พูดง่ายๆสวดมนต์ แล้วก็ตัดกังวล แล้วก็นำไปสู่การ เข้าสมาธิก็คือนั่งสมาธิของเรา ประมาณนี้นะครับสเต็ปของเราพูดง่ายๆก็คือหาสถานที่ที่เงียบๆไม่มีเสียงโวกเวกโวยวาย แล้วก็กำหนดเวลาที่เราเนี่ยพร้อม แล้วก็ทำการสวดมนต์ใช่ไหมรับนมัสการพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาแล้วก็แผ่เมตตาสัพเพสัตตาเพื่อ ส่งความปรารถนาดีไปให้แก่สัตว์ทั้งหลาย แล้วพอสวดเสร็จก็ทำการตัดความกังวลต่างๆไม่คิดเรื่องใดเลยตัดเรื่องต่างๆออกไปแล้วก็เข้าสู่สมาธิเรา ประมาณนี้นะครับการเตรียมการปฏิบัติของเรา มาสรุปกัน วันนี้เราเรียนในเรื่องของการบริหารจิตใช่ไหมครับ ก็คือการฝึกสมาธินั่นเอง การฝึกสมาธิ ซึ่งการฝึกสมาธิในระดับที่สูงที่สุดของเราก็คือ ระดับญาณใช่ไหม ที่จะสามารถระงับ นิวรณ์หรือว่ากิเลสของเรา คือสมาธิ สูงสุดคือระดับญาณ อันนี้คือสรุปนะครับ แล้วก็ข้อดีของการฝึกสมาธิก็คือจะทำให้จิตใจเราผ่องใสใช่ไหม คลายความเครียดไปได้ ประมาณนี้เรื่องของบุคลิกภาพก็ทำให้เรารู้สึกแบบ เขาเรียกว่า รู้สึก มีความสุขุมมั่นคงทางจิตใจ แล้วก็เรื่องของศาสนาเลยก็คือทำให้เมื่อเราฝึกไปนานๆเนี่ยในระดับสูงสุดที่เขาเรียกว่าญาณเนี่ยมันจะทำให้เราระงับนิวรณ์ได้นิวรณ์ก็คือกิเลสในทางพระพุทธศาสนานั่นเอง ซึ่ง การเตรียมสมาธิมันก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการเลือกสถานที่ใช่ไหมครับสถานที่ไม่เงียบไม่ใช่เงียบๆไม่มีเสียง ต่อมาก็เป็นเรื่องของ การกำหนดเวลาให้ร่างกายพร้อมการสมาทานศีลให้จิตใจ สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ทำการสวดมนต์รำลึกนมัสการพระรัตนตรัยก็คืออรหังสัมมาสัมพุทโธภควา การแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ก็เป็นบทสวดแผ่เมตตา พอสวดมนต์เสร็จก็ตัดความกังวลแล้วก็ เข้าสู่สมาธิแล้วเราก็นั่งตามเวลาที่เรากำหนด สมมติเรากำหนดเวลา10นาทีเราก็นั่งสมาธิทั้งหมด10นาทีด้วยกัน ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ สำหรับชั่วโมงนี้มาสเตอร์ก็ไม่มีอะไรแล้วมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย ในไลฟ์สดมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย ในห้องมีใครสงสัยอะไรไหม ในห้องมีใครสงสัยอะไรไหมครับ ไม่มีนะ ชิวอีกสงสัยอะไรไหมเอ่ย ไม่มีนะ เดี๋ยวคาบหน้าในห้องมาสเตอร์จะทวนให้ใหม่นะ เรื่องราวมันก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเนาะ ก็คือเรื่องของการบริหารจิตพูดง่ายๆก็คือการสมาธินั่นเอง อ่ะ มันก็จะมีคาบหน้าเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติกันตั้งแต่เรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิ จะนั่งกันประมาณ 10 นาทีคาบหน้านะครับ จะเก็บคะแนนกัน อ่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคน ไปเตรียมเรียนวิชาต่อไปได้เลย หรือว่าใครที่มีงานค้างอยู่ก็เตรียมเคลียร์งานกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีกันนะครับทุกคน
วีรศักดิ์มาไหมวันนี้